สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงครึ่งปีหลัง 2564 ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม 2564 การงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ ให้ทุกท่านได้ใช้เป็นแนวทางนะในการดำเนินชีวิตนะทำให้ชีวิตของเรานะคะดีขึ้นในทุกๆทางนะคะ มีทางหนีทีไล่นะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้อง เตรียมรับมือกับอะไรบ้างนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะขอให้ทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ มาดูกัน ราศีธนูรวมถึงลัคนาธนูด้วยนะคะ ดูได้ เริ่มที่การงานกันก่อนครึ่งปีหลัง 2564 จะเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ช่วงครึ่งปีหลังนะคะ 2564 ชาวราศีธนูนะ งานหนักค่ะนะงานหนักงานเยอะภาระรับผิดชอบของคุณเยอะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครที่คุณไม่ได้ถ้าสมมติว่าคุณทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ทำคนเดียวนะคะไม่ได้ว่าต้องไปทำร่วมกับใครนะนั่นหมายความว่าคุณจะรับงานเยอะเกินไปหรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณาดูดีๆว่าเราจะไม่มีเวลา <laughs> สำหรับชีวิตด้านอื่นไหมทำงานเยอะทำงานหนักแต่ถามว่าแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะความเป็น10ไม้นะคะแม่หมอมองถึงความสำเร็จนะ เนี่ยมันจะมีอาคารมีตึกนะอยู่ข้างหน้านะคะความสำเร็จความมั่นคงนะเพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนะคะมันต้องเหนื่อยแล้วคุณต้องทุ่มเทจนแทบจะไม่มีเวลาให้ใครแต่ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นมีเพื่อนร่วมงานมีลูกน้องบริวารนะคะ ให้แบ่งงานให้คนอื่นช่วยบ้างนะจะทำให้เราเบาแรงลงนะคะ เขาเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวคนอื่นมากขึ้นเราก็จะได้ไม่หนักจนเกินไปความสำเร็จยังคงอยู่แหละนะคะอุ้ยดีมากชาวราศีธนูนะคะงานคุณโดดเด่นสุดๆเลยนอกจากมี10ไม้นะอัศวินเหรียญก็ถือว่าเป็นในเรื่องการงานถือว่าดีมีความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความล่าช้าบ้างในครึ่งเดือนครึ่งปีหลังแต่ว่าความสำเร็จยังรออยู่ข้างหน้าขอให้คุณอดทนทำต่อไปมันไม่หวือหวานะคะทีนี้มันมีหนึ่งไม้ขึ้นมาด้วยนะหนึ่งไม้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่เด่นที่สุดเด่นที่สุดในเรื่องของการงานทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้คุณมีความคิดอะไรไอเดียอะไรหรือว่าจะเริ่มกิจการใหม่ธุรกิจใหม่นะคะทำได้เลยในช่วงครึ่งปีหลังนะคะอาจจะให้เลยไปช่วงสักเลยครึ่งปีไปสักเดือน2เดือนนะคะเดี๋ยวลงมือได้เลยในขณะเดียวกันนะคะ การเริ่มต้นครั้งแรกนะอาจจะยังดู ช้าๆนิ่งๆไปบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คนที่ตกงานนะคะก็จะได้งานนะคะคนที่ตกงานก็จะได้งานให้มันเข้าครึ่งปีหลังก่อนนะแล้วก็รีบเร่งสมัครงานนะตัวคุณเองคุณเวลาคุณพูดหรือไปสัมภาษณ์งานอะไรเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือสูงมากนะคะ อุ้ย คือ <laughs> แม่หมออยากจะบอกว่าครึ่งปีหลัง 2564 ชาวราศีธนูไพ่คุณโดดเด่นโดดเด่นสุดๆในเรื่องของการงาน นะเพียงแต่ว่าอยากที่จะแนะนำนิดนึงว่ามันจะมีความอืดๆเอื่อยๆอยู่บ้างเป็นบางช่วงไม่ใช่ว่าคุณพอบอกว่าอืดเอื่อยนะคุณจะเอื่อยไปตลอด6เดือนหลังอ่ะมันไม่ใช่นะแต่มันจะมีบางจังหวะเวลาเราจะใช้ความรู้สึกนำ <laughs> ใช้ความรู้สึกนำอยากทำฉันก็ทำพอรู้สึกเหนื่อยๆเหนื่อยๆหน่อยฉันก็หยุดทำมันจะมีบางช่วงตามอารมณ์แต่ว่าโดยรวมส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าคุณกำจัดจุดอ่อนของคุณไปได้ว่าโอเคละฉันจะไม่มีช่วงไหนที่ฉันเอื่อยฉันจะขยันฉันจะลุยฉันจะบุกฉันจะเอาจริงเอาจังตลอดรับรองใครจะไปสำเร็จเท่าคุณไม่มีอีกแล้วชาวราศีธนูนี่ไม่ได้อวยกันนะ <laughs> ไม่ได้อวยกันคือไพ่ดีแล้วก็ต้องว่าดีคุณมี The World ขึ้นมาด้วยนะคะ The World เป็นไพ่ของความสำเร็จนะหนึ่งไม้ The World เนี่ยมันไม่มีอะไรดีแบบนี้อีกแล้วนะคะเริ่มต้นอะไรก็ดีทำกิจการใหม่ก็ได้ธุรกิจใหม่ นะทีนี้ธุรกิจที่โดดเด่นสำหรับชาวราศีธนูในครึ่งปีหลังนะคะธุรกิจเกี่ยวกับ ที่จะต้องใช้แบบว่าต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะเกี่ยวกับต่างชาติเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะหรือจะเกี่ยวกับพวกงานออนไลน์ต่างๆนานานะธุรกิจที่เน้นด้านออนไลน์นะคะแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะการ ความทันสมัยอะไรก็ตามแต่ที่เขากำลังฮิตกันน่ะนะคุณทำได้บางท่านบอกว่านี้มันจะทันเหรอเขาฮิตกันมานานแล้วไม่เป็นไรนะดวงเราดีกว่า <laughs> พอคุณทำแล้วมันก็ต้องได้ดีนะคะถือว่าโอเคนะทำอะไรก็ได้นะคะขอให้คิดทำสักอย่างงานใหม่สมมติว่าคุณออกจากงานเก่าหรือตกงานก็ตามแต่นะคะภายในสิ้นปีนี้ ได้งานใหม่แล้วก็จะดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะไม่อยากจะพูดนะคือมันดีมากๆอ่ะอย่าลืมนะคะจุดอ่อนเดียวของคุณคือบางทีพอเห็นความสำเร็จมันมาช้าอาจจะมีถอดใจเล็กน้อยมีแบบเบื่อเบื่อ มีกระตือรือร้นน้อยลงว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> มีทำตามใจตามอารมณ์ มากขึ้นนี่คือจุดอ่อนถ้าเรากำจัดจุดอ่อนตรงนี้ได้ขยันขันแข็งกระตือรือร้นนะคะผลักดันตัวเองให้ได้ตลอดเนี่ยรับรองความสำเร็จไม่หนีไปไหนแน่นอนชาวราศีธนู ไอ้ที่ว่าแย่ๆในตอนนี้นะคะเดี๋ยวครึ่งปีหลังมันดีขึ้นแน่นอนคือไพ่ดีมันก็ต้องดีนะมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปกังวลใจคุณไม่เครียดด้วยนะจะบอกให้ทำอะไรก็ดีหมดเลย ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินนะคะการเงินนะใบหลักเลยขึ้นมาได้ The Empress บ่งบอกถึงความ ราบรื่นในเรื่องเงินเงินทองทองนะความสามารถในการจัดการเรื่องการเงินของคนคุณดีมีใช้มีจ่ายสบายๆนะ สาวๆชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูที่เป็นผู้หญิงนะคุณอาจจะต้องดูแลคนรอบข้างบ้างนะคะเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณก็ช่วยเหลือไปนะอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็ตามแต่นะคะก็จะใจอ่อนพอสมควรเอาเป็นว่า <laughs> คือคุณทำงานหนักคุณหาเงินแต่ว่าคุณช่วยคนอื่น นะแต่ถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันจะมีผู้หญิงคนนึงนะอาจจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องนะคะคอยที่จะให้การสนับสนุนคุณเรื่องเงินเงินทองทองมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยดีสบายใจนะในขณะเดียวกันนะเงินของคุณหลักๆจะมาจากการทำงานอย่างหนักนะคะทำงานอย่างหนักทำหลายอย่างไม่ใช่ทำอย่างเดียวทำหลายอย่างแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ต้องวางแผนบริหารจัดการเงินให้ดี ให้มันมีความสมดุลรายรับรายจ่ายวางแผนให้ดีนะคะจะต้องมีเก็บเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเน้นที่รายจ่ายที่สำคัญ รายจ่ายฟุ่มเฟือยสำหรับตัวคุณเองมันก็มีนะรายจ่ายเกี่ยวกับพวกรถรายานพาหนะของคุณก็แต่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเรื่องที่ต้องเดินทางด้วยนะคะช่วงครึ่งปีหลังมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยอย่าให้มันติดลบอย่าให้มันขาดนะให้เหลือดีกว่าให้ขาดในขณะเดียวกันเรื่องของการเงินนะอาจจะมีคนนำเรื่องของงานหรืออะไรใหม่ๆในเรื่องที่มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาชักชวนให้ทำอะไรก็ตามแต่แล้วบอกว่าเนี่ยจะได้เงินเยอะโน่นนี่นั่นนะคะอย่าไปเชื่อ นะด้วยดวงของคุณเองคุณต้องเหนื่อยจึงจะได้เงินถ้าจะบอกว่าคุณแค่เอาเงินไปใส่แล้วก็นั่งรอผลตอบแทนสบายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปทำ นะคะมันมีโอกาสที่จะมีคนมาเอาเปรียบเราโอกาสที่จะคนที่มีลับลมคมในมาจ้องที่จะแบบหลอกลวงนะมันเป็นลักษณะนี้นะถือว่าเป็นไพ่ที่แนะนำให้เราได้ป้องกันตัวเองนะคะแต่โดยรวมแล้วคุณมีใช้มีจ่ายสบายๆนะเดือดร้อนมีคนช่วยคนรอบข้างนะหรือตัวคุณเองคุณก็มีกำลังทรัพย์เหลือพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แต่งานนี้เด่นจังเลยอ่ะ ให้หมออยากได้ไพ่งานแบบชาวราศีธนูบ้าง ต่อไปความรักจ้าความรักคนโสดธนูเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดธนู เวลาเราดูคลิปล่วงหน้านะคะต้องบอกเลยว่าไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าไพ่ออกมาไม่ดีไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดีแบบนั้นเลยนะแต่เหมือนกับว่าไพ่ก็ออกมาเตือนเราว่าเราต้องกำจัดจุดอ่อนของเรานะตรงนี้ตรงนี้เราต้องทำแล้วมันทำให้ดีขึ้นได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะในเรื่องความรักคนโสดราศีธนูค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับ บางท่านนะคะเลิกลาจากคนเก่ามาแล้วคุณยังต้องการเวลาในการที่จะพักกายพักใจพักสมอง ไม่พร้อมสำหรับที่จะเริ่มต้นใดๆค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองคุณไม่เปิดใจคุณเก็บตัวคุณทำงานเยอะคุณทุ่มเทเรื่องงานทำงานเสร็จกลับบ้านนะคะเพื่อนฝูงนักฉันไม่สน <laughs> ฉันอยู่กับตัวเองนะเวลาอยู่คนเดียวก็จะเหงาๆเศร้าๆหน่อยจะรู้สึกยังวนเวียนกับเรื่องราวเก่าๆนะถ้าสมมุติว่ามันรู้สึกว่าไม่สบายใจเราก็ต้องปรับใหม่นะคะเปิดหูเปิดตามันจะมีคนใหม่ๆอาจจะเป็นคนทางสายงานนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนทางสายงานมากเพราะคุณค่อนข้างเก็บตัวคุณไม่แบบว่าคุณไม่ออกงานคุณไม่เข้าสังคมแต่ว่าคุณทำงานเพราะฉะนั้นนะคะคนที่จะเข้ามาคุยเข้ามาทางสายงานนี่แหละซึ่งพอมาทางสายงานแล้วนะมันก็อยู่ที่ตัวคุณว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจดูนะคะลองเปิดใจดูหรือบางทีเราอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไปหรือเปล่านะคะเข้าสังคมบ้างก็จะทำให้แบบว่ามีคนได้รู้จักเราอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆได้ในขณะเดียวกันอยากจะแนะนำว่าเรื่องราวเก่าๆปล่อยไปนะคะความรักของคนโสดไม่ได้โดดเด่นเพราะว่าคุณยังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับใครแบบจริงจังในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีคนมาคุยเป็นระยะระยะแต่เราไม่ได้เปิดใจมากขนาดนั้น ก็เลยแม่หมอมองว่าไม่มีความคืบหน้าแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะคะว่าบางทีคนที่เข้ามาคุยถ้าสมมติว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่อยากวุ่นวายกับเรื่องเก่าแล้วฉันจะเปิดใจรับคนใหม่ๆเพราะฉะนั้นนะคะพอถึงช่วงกรกฎาสิงหากันยาตุลาอะไรไปเนี่ยดวงคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนละนะคะเพราะคุณมีการปรับแนวความคิดมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าที่ไพ่ออกมานะคะก็ให้กำลังใจคนโสดธนูมันไม่ได้เด่นมาก อยู่ที่ตัวเราด้วยมาดูความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูที่ มีคู่มีแฟนนะคะ มีคู่มีแฟนมีคนคุยมีคนคบแบบกันจริงจังแล้วนะคะ ครึ่งปีหลังนะคะครึ่งปีหลัง 2564 ความสัมพันธ์นะคะมันก็มีเรื่องต้องระมัดระวังนะด้วยหน้าไพ่ถามว่า มันจะมีปัญหารุนแรงอะไรเกิดขึ้นไหมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะมองว่าคุณสองคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของความหวาดระแวงสำหรับหลายๆท่านบางทีเราทำงานเยอะแฟนทำงานเยอะและความสัมพันธ์มันไม่โรแมนติก มันอาจจะมีความไม่สมดุลกันในเรื่องของความต้องการเช่นนะคุณทำงานเยอะคุณเหนื่อยคุณไม่อยากเจอแฟนคุณอยากกลับบ้านคุณอยากพักผ่อนแฟนอยากเจอแฟนอยากชวนเที่ยวแฟนอยากใช้เวลาร่วมกันนะคะอยากมีความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นลึกซึ้งมากขึ้นแต่ว่าบางทีความต้องการมันไม่ตรงกันหรือว่าบางทีเราเหนื่อยเราเบื่อ <laughs> อาจจะมี เรื่องแบบว่าไม่พอใจโมโหกันนะทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้ก็เป็นไปได้ขอให้คุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลมากขึ้นในความสัมพันธ์นะเราอาจจะ คิดว่ามันต้องมีทางสายกลางระหว่างคนสองคนที่คบกันนะคะในขณะเดียวกันเรื่องของความหวาดระแวงก็จะเกิดจากเราทำงานเยอะเขาทำงานเยอะแล้วต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะเวลาเราว่างเราอยากไปเที่ยวนะคะแฟนเราไม่ว่างเราก็ไปกับเพื่อนหรือพอแฟนเราไปเที่ยวเขาก็ต้องไปกับเพื่อนกับกลุ่มของเขาเพราะว่าเราไม่ว่างมันจะเป็นในลักษณะแล้วก็จะเกิดเรื่องของความหึงหวงความหวาดระแวงทำให้มีปากเสียงกันได้ นะทีนี้ถามว่าถึงขั้นที่จะเลิกลากันไหมไม่เลิกค่ะแต่บางท่านอาจจะมีแบบพอทะเลาะกันใส่อารมณ์แบบตึงตังตึงตังตึงตังกันเสร็จแล้วก็จะมีระยะห่าง แล้วก็ค่อยรอจังหวะดีๆมาเคลียร์กันนะคะไม่ถึงขั้นเลิกลานะแต่ว่ามันจะอาจจะทำให้ความสุขมันน้อยลงเพราะมันมัวแต่มาหงุดหงิดรำคาญใจกันในเรื่องราวจุกจิกพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามที่จะ เวลาพูดเวลาคุยกันนะเน้นที่เรื่องของเหตุผลใช้เหตุและผลคุยแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์นะคะรู้จักยอมบ้างนะบางทีความต้องการเรานะเราคิดว่าเราไม่เนี่ยมันต้องแบบนี้แบบนี้แต่แฟนเราไม่โอเคนะแล้วก็อาจจะทะเลาะกันแต่ถ้าเราคิดว่าโอเคเขาไม่โอเคแล้วเราก็มาปรับที่เรา หรือบางทีพอเราบอกเขานะบอกด้วยเหตุด้วยผลถ้าสมมติว่าเขาไม่ฟังหรือเขายังดึงดันเราก็ต้องเป็นฝ่ายยอมเพื่อที่จะรักษาบรรยากาศความสัมพันธ์ให้มันมีความสุขมากที่สุดนะคะอันนี้ ถือว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ที่มันควบคุมไม่ค่อยได้มันพุ่งนะถ้าเราปรับตรงนี้ได้ความสัมพันธ์คุณก็จะดีแล้วก็มีความสุขมากกว่านี้ส่วนคนที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะก็ไม่ได้ถึงขั้นเลิกลานะปัญหาคุณอาจจะเกิดจากเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องของจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางท่านมีปัญหาเรื่อง มีคนอื่นเข้ามาแทรกก้ำกึ่งว่าจะเลิกดีหรือไม่เลิกดีนะคะครึ่งปีหลังนะคะยังไม่ได้เลิกนะยังไม่ได้เลิกกันนะคะระหว่างคุณกับแฟนคุณมันก็ยังมีแรงดึงดูดยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปอยู่แต่ว่าด้วยปัญหาเนี่ยโอกาสที่จะเคลียร์ได้มันก็ยากหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเราก็มีเหตุผลของเราเขาก็มีเหตุผลของเขาซึ่งการที่จะหาตรงกลางของคนสองคนมาคุยมาช่วยกันแก้ปัญหานี่มันยังยากอยู่เพราะว่าคุณกับแฟนคุณมีเรื่องของการใช้อารมณ์ นะอารมณ์ที่เป็นทิศทางลบอะค่ะ <laughs> มากกว่าใช้เหตุผลคุยกันพอเรามีเหตุผลแฟนเราก็ใช้อารมณ์นะคะพอเราใช้อารมณ์นะคะแฟนเราก็เขาก็จะใช้เหตุผลเพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะมีเหมือนกับมันไม่โอเคกันเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าเราพยายามหันหน้าเข้าหาการใช้เหตุผลนะคะคุยก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะไม่ถึงขั้นเลิกราแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณกับแฟนคุณว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะโอกาสจะมาปรับความเข้าใจมาดีกันเหมือนเดิมมันยังพอมีอยู่นะคะขอใช้คำว่ามันยังพอมีอยู่เพราะด้วยระยะเวลามันครึ่งปีนะคะมัน6เดือน เราค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆหาวิธีนะแล้วก็อาจจะต้องไปเช็คดวงรายเดือนกันต่อๆไปว่า มันจะพอจะมีแนวทางอะไรนะคะอันนี้เราดูในภาพรวมครึ่งปีเลยว่าสถานการณ์มันคงไม่เลวร้ายไปกว่าตอนนี้ อ่ะประคับประคองกันไป ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีธนูถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ตัวคุณเองสมมติว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะ คนรอบข้างคนในครอบครัวนะคะ ก็คอยจะช่วยดูแลแล้วก็เดี๋ยวมันก็หายนะคะ เพราะว่าพอมีคนช่วยดูแลแล้วก็กำลังใจดีนะ มันก็จะหายไวนะเรียกได้ว่าจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีนะหรือบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณที่ออดออดแอดแอดหน่อยตัวคุณเองคุณก็จะได้ช่วยเหลือช่วยดูแลนะทุกอย่างก็ถือว่ามันโอเคนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวราศีธนูในครึ่งปีหลัง 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เด่นสุดๆ คือเรื่องของการงานเรื่องอื่นๆ ก็สามารถที่จะประคองตัวให้ผ่านพ้นไปได้แม่หมอมองว่ามันไม่ได้มีไพ่รุนแรงอะไรที่จะต้องไปแบบกังวลใจเรื่องความเครียดความกดดันของคุณก็ไม่มีนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านโอกาสหน้านะคะ มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ